องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดราชบุรี จังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ยี่สิบ ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี จังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี นายอำเภอบ้านคา หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านคาประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านคา ร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ โดยโครงการนี้เป็นการนำส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ มาออกหน่วยให้บริการประชาชนถึงพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการ และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งให้กับราษฎร เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการให้บริการเชิงรุกทุกภาคส่วน ที่ต้องยึดประชาชนเป็นเป้าหมายหลักในการปฏิบัติราชการ